จากการที่ เราส่งนักเรียนนักศึกษาไปยัง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้แทนสถานศึกษา ท่านผอ.ประภาสคงส
ติศาสตร์ระดับจังหวัดสุพรรณบุรี การแข่งขันสอบปัญหาวิชาการด้านประวัติศาสตร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เคารพ กระผมนายประภาส คงสบาย ผู้อำนวยการวิทยาลัย
หวัง เป็นสิ่งที่ผู้ปกครอง มีความ Open House แล้ว เราเปิดบ้านของเราวันนี้รับ Release Training ซึ่ง
นายพลจันทร์ภักดีนัก
กับการเรียนสายอาชีพของจังหวัดสุพรรณบุรีเขต 3และก็ จะมีความมั่นคง และจะเห็นว่าพวกเรา
เขตที่มี
แล้ววันนี้ไม่ถ่ายทอดสดมาที่โรงพยาบาลนะ
อ๋อปกติเราจะเป็นช่วง
จนวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องได้รับรางวัลเกียรติบัตรกับชุมชน วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องได้มี ด้านที่สนับสนุนที่เกิดขึ้นพี่น้อง
ระหว่างที่รอภาพนี้ อันนี้คือเป็น ให้เราจัดตาม